เด็กๆเตรียมกดนะคะ เตรียมพิมพ์ ตอบว่าใช่หรือไม่ใช่เท่านั้น ครูบอกว่าต่อไปนี้เป็นประโยคความรวม ถ้าใช่ให้ตอบว่าใช่ ถ้าไม่ใช่ให้ตอบว่าไม่ใช่ ประโยคที่หนึ่ง ตุ๊กกี้ชอบกินก๋วยเตี๋ยว แต่หม่ำชอบกินเกาเหลา ตอบค่ะ ใช่หรือไม่ใช่ ต่อไปนี้เป็นประโยคความรวมใช่หรือไม่ใช่ อ่ะมีคนเห็นต่าง มีคนตอบว่าใช่กับไม่ใช่ อ่ะคนอื่นตอบมาค่ะ ตุ๊กกี้ชอบกินก๋วยเตี๋ยว แต่หม่ำชอบกินเกาเหลา เป็นประโยคความรวมใช่หรือไม่ อ่ะ ตอบมาเกินสิบแล้วโอเค ถ้าไม่ถึงสิบครูจะไม่เฉลยนะ จบที่ณัฐสิทธิ์ ตุ๊กกี้ชอบกินก๋วยเตี๋ยว แต่หม่ำชอบกินเกาเหลา มีคำสันธานเชื่อมไหมคะ มีคือคำว่านี่ไง คำนี้ เนี่ยคำว่าแต่ แสดงว่าประโยคนี้เป็นประโยค ความรวมตอบว่าใช่ค่ะถูกต้องเนี่ยส่วนมากตอบถูกคนไหนที่ตอบไม่ถูกก็ไม่เป็นไรนะคะแก้ตัวประโยคที่สอง ตุ๊กกี้แสดงหนังตลกหลายเรื่องมาแล้ว เป็น ประโยคความรวมใช่หรือไม่ใช่ตอบค่ะ ตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ อีกสองคน ขออีกสองคนค่ะ อ่ะโอเคจบที่กรกัญญานะคะ ประโยคนี้เป็นประโยครวมใช่หรือไม่ตุ๊กกี้แสดงหนังตลกมาหลายเรื่องแล้ว ไม่มีคำสันธานเชื่อมแสดงว่า ไม่ใช่ค่ะอ่าคนไหนที่ตอบว่าไม่ใช่ถูกต้องนะคะคนไหนที่ตอบว่าใช่แก้ตัวประโยคที่สาม ถ้าตุ๊กกี้สวยกว่านี้ ก็จะได้เป็นนางเอก เป็นประโยคความรวมใช่หรือไม่ สังเกตดูนะว่ามันมีคำสันธานเชื่อมหรือเปล่า เด็กๆให้ตอบว่าใช่หรือไม่ใช่นะลูกใช่ประโยคความรวมหรือไม่ใช่ ยังไม่มีใครตอบถูกเลยนะเนี่ย สังเกตดูที่ว่ามันมีคำสันธานเชื่อมไหม สังเกตให้ดีอย่าเพิ่งมือลั่น เอาใหม่ อ่าโอเคถูกต้องแล้วใช้คำว่าใช่ทีนี้ครูขอถามวันชัย วันชัยไม่ไม่วันชัยพูดได้ไหม วันชัย วันชัยครับ
ครับ
ไม่ใช้ได้ยัง
โอครับ
อ่าได้ยินละ วันชัยถ้าตุ๊กกี้สวยกว่านี้ก็จะได้เป็นนางเอก คำไหนเป็นคำเชื่อมลูก วันชัย
ก็ ก็หรือเปล่าครับ
อ่าก็กับก็มันมีกับอะไรอีก ก็ก็นะใช่แต่มันมีอะไรก่อนก็
ก็
เออถ้า ถ้าจุดจุดจุดก็ อ่าโอเค เนี่ยสังเกตอย่าลืมว่าให้สังเกตที่ว่ามันมีคำเชื่อมหรือเปล่าก่อนที่จะตอบนะอย่าเพิ่งรีบตอบให้ ให้พิจารณาก่อนอ่ะประโยคต่อไป มัมเป็นพระเอกหนังที่ดูแปลกกว่าพระเอกคนอื่นๆ ก่อนที่จะตอบ คิดให้ดีก่อนประโยคบางประโยคถึงมันจะสั้นมันก็เป็นประโยคความรวมได้ประโยคบางประโยคถึงมันจะยาวมันยาวเพราะมีคำขยายมันอาจจะเป็นประโยคสามัญก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นอ่ะสังเกตให้ดีก่อนที่จะตอบ อืม โอ้โหพัชระกับพัสกรน่ารักมากเลยช่วยเพื่อนตอบเมื่อกี้ช่วยวันชัยตอบ อ่ะโอเคตอบมาค่ะว่าอันนี้ใช่หรือไม่ใช่ มีทั้งใช่กับไม่ใช่ อ่ะมีคนเห็นต่างละ ครึ่งต่อครึ่งเลยทีนี้ มีใครจะตอบอีกไหมคะโอ้เก่งมากเลยอำนาจ เยี่ยมมากเลยลูกอำนาจตอบมา จันยาอ่ะไม่มีใครตอบอีกแล้วครูจบที่จันยานะ มัมเป็นพระเอกหนังที่ดูแปลกกว่าพระเอกคนอื่นๆประโยคนี้ไม่มีคำเชื่อมใครตอบมาทีหลังอ๋อณัฐรัตน์ ไม่มีคำเชื่อมแสดงว่า ไม่ใช่นะคะคนไหนที่ตอบว่าไม่ใช่ถูกต้อง ต่อไป ประโยคสุดท้าย ประโยคสุดท้าย ถึงหม่ำจะหน้าตาไม่ดีแต่เขามีชื่อเสียงในวงการนักแสดงมาก ใช่หรือไม่ใช่ เกินสิบคนเมื่อไหร่ครูเฉลย อ่าโอเค จบที่วันชัยนะคะ จบที่วันชัย เด็กๆขอบคุณเด็กๆที่ตอบมานะคะ เก่งมากเลยถูกต้องทุกคนเลยค่ะอ่าทีนี้ วันนี้ จบแล้ว เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะครูเชื่อว่าวันนี้ ที่ เด็กๆตอบได้แล้วก็เรียนเข้าใจได้อย่างรวดเร็วเนี่ยเพราะว่าคุณครูก้าว ได้ส่ง PowerPoint ส่งสไลด์ไปให้นักเรียนได้ศึกษาก่อนนะคะแล้วพอตอนเข้าห้องเรียนเนี่ยนักเรียนก็ตอบได้แบบโอ้โหแม่นยำแล้วก็เข้าใจได้อย่างรวดเร็วนะคะอันนี้ก็ ขอบใจนักเรียนทุกคนที่มีความพยายาม ในการไปดูทบทวนเนื้อหาศึกษาเนื้อหาล่วงหน้ามา ก่อนที่จะ เข้าเรียน อันนี้เป็น ผลประโยชน์ ของตัวเองไม่มีใครที่สามารถทำให้เราได้ เราทำเอง อ่าโอเคค่ะนักเรียน วันนี้ครูก็จะจบไว้เพียงแค่นี้